กระแต อาร์สยามถมเงินล้านไว้ตรงบันได เรียกว่าสวยและรวยมากสำหรับนักร้องลูกทุ่งซุปตาสาวอย่างกระแต อาร์สยาม ที่ล่าสุดได้ออกมาอวดคฤหาสน์ในฝันสุดอลังการ ที่ยังสร้างไม่เสร็จ เผยแค่บันไดวนก็ราคาเกือบ สาม ล้านแล้ว โดยกระแต อาร์สยามโพสต์ ไอ จี Story เผยความคืบหน้าสร้างบ้านว่า เหลือตกแต่งอีกบาน เฉพาะตรงบันไดวนเกือบ สาม ล้าน ทำยากทำเย็นเหลือเกิน เหลือปูหินอ่อนทั้งบันไดใส่ราวกระจก ก่อนหน้านี้กระแต อาร์สยามเคยโพสต์เกี่ยวกับบ้านหลังใหม่ของเธอว่า เมื่อเราอวดบ้าน อวดรถ อวดรวย อวดหรู ผู้คนก็มักจะคิดว่า ก็เกิดมารวยนี่ ทำไมถึงรวย ต้นทุนชีวิตมันต่างกัน เอามาเองหรือมีคนให้มา บลาบลาบลา เพราะคนส่วนมากมักเห็นแค่ปลายทางของเรา โดยไม่เคยรู้เลยว่าต้นทางและระหว่างทางเราทำอะไร ต้องเจอกับอะไรบ้างถึงจะมีวันนี้ แต่ไม่มีต้นทุนอะไรเลยก็เริ่มจากศูนย์ ไม่สิ ติดลบด้วยค่ะ กว่าจะมีวันนี้ร้องเพลงช่วยพ่อแม่หาเงินตั้งแต่ สี่ห้า ขวบ แต่มีความฝันมีความพยายาม มีเป้าหมายที่ชัดเจนเสมอในทุกเรื่อง และบ้ากับสิ่งที่รัก ทำจนมันสำเร็จ แต่แค่อยากบอกให้ทุกคนจงกล้าที่จะฝัน จงฝึกฝนตัวเองให้มีความสามารถมากกว่าคนอื่น ทำให้มากกว่าคนอื่น แล้วเอาความสามารถนั้นมาทำให้ตัวเองมีโอกาสได้สร้างฝันให้เป็นจริง อย่ามัวแต่คิด แต่ต้องลงมือทำด้วย ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพไหนรักในสิ่งไหน จงทำมันด้วยความรักอย่างบ้าคลั่ง ทำจนกว่าเราจะเป็นที่หนึ่ง แต่ทำได้คนอื่นทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ เพราะความสามารถไม่เคยทรยศใคร แต่ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ เหนื่อยแค่ไหนเห็นรูปนี้ก็ภูมิใจ ความสำเร็จที่มาจากน้ำพักน้ำแรง น้ำคำคนดูถูกและน้ำใจจากแฟนๆ รวมถึงกัลยาณมิตรที่รักทุกคน หล่อหลอมให้ความสำเร็จที่เคยฝันมันเกิดขึ้นแล้วจริงแล้วในวันนี้